วันนี้ยายจะนำเสนอเมนูซี่โครง แหนมค่ะ หรือว่าแหนมซี่โครงค่ะ ปกติเราไปซื้อกินนี่ค่อนข้างแพงนะคะ อันนี้ถ้าเราทำเองเนี่ยอย่างน้อย เราก็ปราศจากพวกสารพิษอะไร เราก็ไม่รู้ว่าเขาใส่ดินประสิวอะไรหรือเปล่า นี่เราทำเองนี่ง่ายๆค่ะ2 วันก็ได้กินแล้วนะคะเราก็เตรียมซี่โครงซึ่งเป็นซี่โครงก็ไม่อ่อนมากค่ะถ้าซี่โครงอ่อนเป็นแพนี่บางทีมันมีกระดูกอ่อนมากแล้วเนื้อมันก็จะน้อยแล้วก็มันจะมีความเป็นมันเยอะดิฉันก็จะเอาเป็นแบบนี้เราจะเลือกเป็นเส้นๆมาแล้วเราก็หั่นที่ไม่เล็กมากเพราะหลังจากที่เป็นแหนมแล้วเราก็จะไปใส่ในหม้ออบลมร้อนหรือไปทอดก็ได้นะคะ ส่วนผสมที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะก็มีกระเทียมกระเทียมเราจะใช้เยอะหน่อยค่ะเป็นกระเทียมไทยเราไปตำนะคะไม่ต้องละเอียดมากก็มีทั้งหมด4ช้อนโต๊ะค่ะอันนี้เกลือค่ะเราใช้ดอกเกลือ ก็ใช้1ช้อนโต๊ะพูนนิดนึงค่ะ ต่อ1กิโลเนี่ยนะคะ น้ำตาลทรายเร่งให้แหนมของเราเปรี้ยวขึ้นใช้2ช้อนชาอันนี้ข้าวค่ะข้าวสุกเราอาจจะใช้ข้าวเจ้าหรือข้าวเหนียวก็ได้อันนี้2กำมือนะคะเรามาดูวิธีการคลุกกันนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็ใช้เกลือค่ะคลุกไปก่อน เกลือ1ช้อนโต๊ะดิฉันใช้ดอกเกลือคลุกไปให้เข้ากันค่ะให้เข้ากัน แหนมซี่โครง2วันก็ได้กินค่ะ ตามด้วย น้ำตาลทราย2ช้อนชา ไม่พูนนะพอดีพอดีเพราะถ้าใส่มากเนี่ยเวลาเราไปทอดมันจะไหม้ มันจะทำให้ความหวานไหม้แต่นี้เราใส่เพื่อเร่งให้ แหนมซี่โครงเราเนี่ยมันเปรี้ยวไวค่ะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนอันนี้2วันหรือ3วันถ้า2วันก็เปรี้ยวกำลังดีค่ะ3วันก็เปรี้ยวเพิ่มไปอีกสำหรับตัวดิฉันเนี่ยชอบเปรี้ยวๆก็เราก็เพิ่มวันไป คลุกให้เข้ากันเสร็จแล้วตามด้วย กระเทียมค่ะกระเทียมไทยของเราเยอะหน่อย4ช้อนโต๊ะ นะ สูตรเราแค่นี้นะคะสูตรของเราง่ายๆแค่นี้เองดิฉันทำมาหลายครั้งแล้วอันนี้วันนี้ก็จะทำไป ไว้บ้านลูกค่ะ นะแล้วเรา3วัน2วันก็เริ่มมาทอดแต่ไม่ค่อยเปรี้ยวเท่าไหร่3วันเนี่ยกำลังดีเลย ของดิฉันเนี่ย คือเราไว้นอกข้างนอกก่อนค่ะเราไว้ข้างนอก นะคะข้างนอกไม่ใส่ตู้เย็นพอ2วันไปแล้วหรือวันที่3เราค่อยเข้าตู้เย็นแล้วก็นำมารับประทานได้ค่ะ ข้าววันนี้สำหรับตัวดิฉันใช้ข้าวเจ้าค่ะข้าวเหนียวไม่มี ก็คลุกไปนี่2กำมือ นะประมาณนั้น 2กำมือน่าจะประมาณ2ช้อนโต๊ะพูนๆนะคะ เนี่ยค่ะคลุกแค่นี้เอง นะ คลุกให้เข้ากันแล้วเดี๋ยวเราก็ หยิบใส่ภาชนะ จะเป็นโหลแก้วหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่นะเป็นกล่องพลาสติกดิฉันก็จะใส่กล่องพลาสติกนี้ค่ะ เนี่ยค่ะแล้วเดี๋ยวใส่ไปแล้วปิดฝาไว้ข้างนอกนะ แล้วเดี๋ยว2วันเนี่ยเราเริ่มมาทอดดูความเปรี้ยวก็มีมาแล้ว มีมาแต่ไม่มากนัก3วันนี้กำลังกินเลยสำหรับตัวดิฉันนะ นี่ค่ะ คลุกเลยอันนี้คือแหนมซี่โครง ง่ายๆค่ะ เราจะใช้ลักษณะนี้เป็นหมู3ชั้นก็สูตรนี้เหมือนกัน1กิโลก็เมื่อกี้บอกไปแล้วนะคะต่อเกลือ1ช้อนโต๊ะพูน แล้วก็กระเทียม ตำไม่ต้องละเอียดมากเป็นกระเทียมไทยก็4ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายก็2ช้อนชาปาดก็พอนะคะ ส่วนข้าวสุกข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้าก็ได้ก็2กำมือค่ะแค่นี้เอง นะ ถ้าเกลือใส่เยอะกว่านี้ไม่ได้นะคะเค็มปีเลย นะมันไม่มีความเปรี้ยวมันมีแต่ความเค็มนะคะอันนี้ดิฉันลองมาหลายรอบแล้วสูตรนี้ลองทำทานกันดูนะคะ เดี๋ยวเก็บใส่กล่องนี้เลยค่ะ อัดไปเลย แล้วเราก็ปิดฝาไว้2วันค่อยว่ากันอีกทีนึง นะคะ สบายใจทำกินเองนะคะ เวลาทำกินเองเราก็อาจจะมาทอดทีละอัน2อันก็แล้วแต่เป็นมื้อๆไป แหนมซี่โครง แต่แหนมหมู3ชั้นดิฉันเคยทำเหมือนกันแต่ไม่โอเคมันเยอะ เนาะมันเยอะไปหน่อย ซี่โครงนี่อร่อยมาก เนี่ยค่ะ แค่นี้เอง นะคะเราก็ใส่กล่องไว้เลยค่ะ นะมาทำทานกันง่ายๆค่ะ ค่ะแหนมซี่โครงหมูของเรา ก็ครบเวลา2วันเต็มแล้วนะคะที่เราหมักไว้ด้านนอกตู้เย็นค่ะ เดี๋ยวดิฉันก็จะลองไปทอดดูสัก 2-3 ชิ้นค่ะ แต่เท่าที่ดิฉันเคยทำสูตรนี้มานะคะช่วง2วันมันยังไม่เปรี้ยวเท่าไหร่ค่ะ เนาะมันก็ยังมีความเค็มธรรมดาและเปรี้ยวก็นิดๆแต่อย่างไรเราก็ลองทอดดูนะคะ นี่ค่ะ ทอดดูสัก3ชิ้นค่ะ เสร็จไป 4 ชิ้นโอเค ไฟเราไม่ต้องแรงมากนะคะ
สรุปหลังจากที่เราทอดเรียบร้อยแล้วนะคะ ดิฉันก็มาชิมชิ้นหนึ่ง ความเปรี้ยวก็เริ่มมาแล้วค่ะ แต่ยังเปรี้ยวไม่จัด สูตรนี้โอเคเลยค่ะ ถ้าคนไหนที่ไม่ชอบแหนมที่เปรี้ยวจัดนะคะ ก็2 วัน 2 วันเต็มๆก็โอเคเลย แต่ถ้าใครชอบเปรี้ยวก็ทิ้งไว้ข้างนอกอีกสักพักหนึ่งนะ แล้วเราลองมาทอดดูความเปรี้ยวก็จะมาเพิ่มขึ้นค่ะ ลองทำดูนะคะ หากเพื่อนๆชอบทำอะไรง่ายๆแบบยาย SOPIN ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ